สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงานชุดรางนะครับ ชุดนี้ก็มีอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ ชุดนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบธันวานะครับ ก็น่าจะเคลียร์ให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ ชุดรางนะครับ ถ้าชุดต่อไปก็น่าจะเป็นต้นปีนะครับ ส่งให้อีกทีนะครับ ก็วันนี้จะส่งอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ สามสิบ นะครับ ก็นี่ก็เป็นของงานช่างนะครับ ก็แพ็คเป็นบางส่วนนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดรางก็มีอยู่สี่แบบนะครับ มีกลมตันเหลี่ยมตันสเปคขอบกระจก แล้วก็รางปืนศูนย์นะครับรางปืนศูนย์จะเป็นใส่ลูกจากด้านปลายนะครับ ราคาชุดรางก็จะถ้าเป็นรางไกเซฟปีกค้างคาว แถมขาจับท่อ พี วี ซี แล้วก็ลูกดอกหนึ่งลูก ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าเป็นปีกโรลเลอร์จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ จะมีค่าส่งหนึ่งร้อย ถ้าโอนก่อนก็ สมมติชุด หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าโอนก่อนก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย บวกค่าส่งอีกหนึ่งร้อยนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็จะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ ความยาวของรางเลือกได้นะครับ มีตั้งแต่หนึ่งเมตรจนถึงเมตรสี่สิบราคาเท่ากันหมดนะครับ รางทำสีอโนไดซ์เพิ่มอีกสองร้อยบาทนะครับ เป็นไกเซฟนกนะครับ ผมทำเป็นแบบฝังรางทั้งหมดนะครับ ปีกโรลเลอร์จะเป็นแบบล้อฝังลูกปืนนะครับ ชุดนี้เป็นปีกโรลเลอร์นะครับ ยังไม่ได้ใส่ชุดขานะครับ แล้วก็ตัวนี้ใส่ขาจับท่ออีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรางสเปคขอบกระจกนะครับ น้ำหนักก็จะเบานะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้ก็เตรียมขึ้นงานนู่นอีกนะครับ ก็จะส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ นี่ก็เป็นบางส่วนนะครับ เตรียมรอแพ็คนะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ส่งงานอีกทีต้นปีนะ ประมาณวันที่สี่หรือที่ห้านะครับ ชุดรางหรือว่าอุปกรณ์ปืนยิงปลามีทุกอย่างนะครับ ชุดไกปีกโรลเลอร์ ปืนพร้อมยิงนะครับ อุปกรณ์ตัวไหนขาดอะไรก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ความยาวของปีกก็เลือกได้นะครับ มีตั้งแต่ สามสิบเซนสามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบนะครับ ห้าสิบห้าก็มีนะครับ ราคาเท่ากันหมดนะครับ ถ้าราคาช่างก็จะมีราคาส่งนะครับ สั่งตั้งแต่สี่หรือห้าชุดขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นชื่อลูกค้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลายทางทั้งหมดนะครับ ชุดนี้ นี่นะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่อุดหนุนตลอดมานะครับ ครับผมสวัสดีครับ